เดอะมอลล์โคราชนะครับได้เปิดสระโอลิมปิกจัดการแข่งขันว่ายน้ำ twenty-eight เดอะมอลล์โคราช Swimming Cup สองพันยี่สิบห้า สานอนาคตนักกีฬาเยาวชนไทยก้าวไกลสู่การแข่งขันใหญ่ระดับประเทศ ที่สระว่ายน้ำแชมเปี้ยนพูลสวนน้ำแฟนตาเซียลากูนชั้นหนึ่งเดอะมอลล์โคราชบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยจัดการแข่งขันว่ายน้ำครั้งยิ่งใหญ่ในงาน twenty-eight The Mall Korat Swimming Cup สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันว่ายน้ำเยาวชนระดับประเทศตามหลักกฎกติกามาตรฐานของสหพันธ์ว่ายน้ำนานาชาติชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยนายชนบรรลือวัฒนพันธ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยนางสาวธีรารัตน์ร่มรื่นผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาดรสิทธิชัยเป้งคำพาผู้ช่วยผู้แทนฝ่ายเทคนิคสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยและกรรมการบริหารสโมสรกีฬาทางน้ำภาคและผู้ฝึกสอนนักกีฬาเข้าร่วมงานในครั้งนี้ โดยมีนายปรีชาลิ้มอัว ผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาจำกัดให้การต้อนรับ โดยการแข่งขันว่ายน้ำรายการ twenty-eight The Mall Korat Swimming Cup สองพันยี่สิบห้า ได้ใช้กติกาการแข่งขันของฟีน่าฉบับล่าสุดโดยมีสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยรองรับผลการแข่งขัน มีวัตถุประสงค์การแข่งขันเพื่อพิจารณาคัดเลือกนักกีฬาว่ายน้ำเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนกีฬาว่ายน้ำระดับยุวชนเยาวชนนักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไปให้เป็นที่นิยมแพร่หลายรวมถึงการฝึกซ้อมและว่ายน้ำอย่างถูกวิธีด้วย เพื่อเป็นการปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกให้แก่เยาวชนนักเรียนนักศึกษาประชาชนให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และก็เสริมสร้างสุขภาพด้วยการเล่นกีฬาว่ายน้ำรวมถึงการเลือกบริโภคอาหารที่ปลอดจากสารพิษไม่หันไปพึ่งพายาเสพติด เพื่อช่วยพัฒนาและร่วมผลักดันวงการกีฬาว่ายน้ำให้ก้าวหน้าและเป็นที่รู้จักแพร่หลายในระดับจังหวัดระดับภาคและระดับประเทศเพื่อร่วมส่งเสริมนโยบายและวัตถุประสงค์ของสโมสรกีฬาว่ายน้ำจังหวัดนครราชสีมาและสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมา โดยมีรูปแบบการแข่งขันเป็นการแข่งขันว่ายน้ำในสระว่ายน้ำแชมเปี้ยนพูลขนาด ห้าสิบ เมตรจำนวน แข่งนะฮะก็คือ แปด ลู่เป็นการแข่งขันรอบเดียวไม่มีรอบคัดเลือกโดยแบ่งประเภทเยาวชนชายหญิงอายุระหว่าง เจ็ดถึงสิบสี่ ปี และบุคคลทั่วไป ในระยะทาง ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร และ สองร้อย เมตร โดยใช้ สี่ ท่าว่ายสากลตามกติกาของสหพันธ์ว่ายน้ำนานาชาติหรือฟีน่าและสมาคมว่ายน้ำแห่งประเทศไทย ซึ่งแบ่งประเภทรางวัลได้ดังนี้นะครับ หนึ่ง รางวัลประเภทบุคคล สอง รางวัลประเภทสโมสร ซึ่งสโมสร คะแนนรวมสูงสุดอันดับที่หนึ่งจะได้รับทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาท พร้อมถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สาม ก็คือรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้ได้มีสโมสรส่งนักกีฬาว่ายน้ำเยาวชนและบุคคลเข้าร่วมแข่งขันจาก สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศไทย จำนวน ห้าสิบห้า สโมสร รวมนักกีฬา สี่ร้อยสี่ คนเข้าร่วมการแข่งขันครับ